อันนี้ก็อยากจะพูดเรื่อง gut obstruction ซึ่งอันเนี้ยกูจะพูดจากที่กูทำ เอ็ม อี คิว มานะ ก็คือ ก็คือเหมือนกูเอาข้อสอบมาสรุปให้ฟัง gut ob ก็คือจะมี cardinal sign สี่อย่างที่สำคัญเนาะ อย่างแรกก็คือถ้าถ้าเอาแบบตามความเข้าใจไม่ต้องจำก็คือมันอุดตันอะมันก็ต้องปวดท้องถูกไหม เออ แล้วต้องปวดท้องแบบลักษณะบีบๆด้วย เพราะว่าเราอยากจะ เออไงอะให้มันผ่านอีตรงที่อุดอุดตันไปแล้วก็เลยบีบๆ แล้วก็มีการปวดท้องคลื่นไส้อาเจียนเนาะ อันนี้มักจะอยู่ใน small bowel อืม อันที่สามก็คือไม่ถ่ายไม่ผายลม อันที่สี่คือท้องจะอืด ไอ้ข้อสามกับสี่อ่ะจะอยู่ใน colon เป็นหลักเด่นๆ อืม แล้วก็ในการส่ง investigation เราก็ส่งหลักๆอ่ะ ก็คือเป็น acute abdomen series เพราะว่ามันจะถ่ายทั้งหมด สาม plane เนาะ ประกอบด้วย chest upright ก็คือท่านั่ง แล้วก็ abdomen upright แล้วก็ต่อด้วย abdomen supine ซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวจะเขียนลงไปต่อจากเนี้ย ว่าจะเห็นอะไรบ้าง ซึ่งเป็น keyword ที่ต้องเอาไปตอบใน เอ็ม อี คิว แล้วจะได้ได้คะแนน เพราะว่า อ่ะ กูสอนจากข้อสอบอีกทีหนึ่ง อือฮึ ก็คือระหว่างรอเนี้ย ก็คือเราจะเห็นใน small bowel อะ ในท่า upright อะ มันจะเห็นเป็น air fluid level ที่มันเป็น different height in the same loop เพราะว่ามันเป็นท่านั่งเนาะ อากาศก็เลยลอยขึ้น แล้วข้างล่างก็เป็นน้ำใช่ไหม ก็เลยเป็น air fluid level เห็นในท่านั่งของ abdomen upright ต่อไปในท่านอน supine สิ่งที่เราจะเห็นก็คือลำไส้ที่มันอืดๆ บวมๆอ่ะ พองๆอ่ะ ก็คือมันก็จะเห็นเป็น step ladder pattern เนาะ อันนี้อยู่ใน small bowel นะจ๊ะ ย้ำอีกทีหนึ่งยูโกะตั้งใจฟังค่ะ ต่อไปสิ่งที่จะเห็นอีกก็คือด้วยความมัน obstruct เราจะไม่เห็น air ใน colon รวมถึง rectum อืม เพราะมัน obstruct ตั้งแต่ small bowel ละ อันสุดท้ายก็คือจะเกิดเป็นแบบ disproportion ของเอ่อ bowel อะที่มันแบบ ยังไงอะขนาดมันเปลี่ยนแปลงไปอะ bowel gas pattern อะมันเกิดการ disproportion อืม แล้วก็ การที่ เดี๋ยวขอระหว่างพูดเร็วกว่าเขียนเออ ก็เลยขอกลับไปเสริม constipation กับ obstipation obstipation อ่ะมันเป็น severe form ของ constipation ซึ่งมันก็คือการที่มันไม่สามารถ pass Stool แล้วก็แก๊สได้เลย เออ แต่ถ้า constipation คือแค่ยังขี้ไม่ได้แต่ยังตดได้ get ปะ ก็คือความต่างกันเนาะ กลับมาที่ bowel gas pattern มันคืออะไร ก็คือมันมี สอง อย่างในการดูเนาะ diameter ของลำไส้ต่างๆ กับ distribution การกระจายตัวของอีแก๊ส ซึ่ง diameter เราจะใช้กฎ สาม หก เก้า สาม ก็คือ small bowel ควรใหญ่ไม่เกิน สาม เซน หน่วยเป็นเซนนะ หก ก็คือ colon ไม่ควรใหญ่เกิน หก เก้า คือ cecum เนาะ ไม่ควรใหญ่เกิน เก้า เซน อ่ะ ถ้าใหญ่เกินเนี้ยก็คือแม่ง disproportion ละ แล้วก็ตามปกติอะ colon อะมักจะใหญ่กว่า small bowel อยู่แล้ว อืม แล้วก็มาถึง distribution ก็คือเราจะเห็น small bowel อะอยู่ตรงกลาง แล้วก็พวก colon จะอยู่ peripheral เนาะ ข้างๆ รอบๆ ประมาณนี้ แล้วก็ เออจำไม่ได้ว่าเขียนอะไรต่อวะ เดี๋ยวนะ อ๋อ ต่อไปจะเขียนออเดอร์ ซึ่งออเดอร์ก็ออกสอบเหมือนกันใน เอ็ม อี คิว มันจะให้เขียนออเดอร์เป็นแบบ one day order กับ continue อันนี้ก็แค่มาเขียนทวนให้ดูเนาะ คือไอ้พวก small bowel ที่เกิดจาก adhesion น่ะ กับ diverticulitis มันเป็นแค่สองอย่างที่สามารถ conservative ได้นะจ๊ะ เออจำนะ adhesion กับ diverticulitis คือ conservative ดังนั้น one day คือ admit เนาะ แล้วก็ เอ็น พี โอ งดกินก่อน <laughs> แม่งยังมันอุดตันอยู่งดกินให้ ไอ วี แทนเนาะ ให้เป็น normal saline acetar หรือแบบ isotonic solution ไปเนาะ ไอ วี rate เท่าไหร่ก็ว่าไป แต่เนี้ยมันก็ต้องการ decompress ก็เลยต้องต่อทั้ง ไอ วี และก็ Foley ใช่ไหม Foley ก็คือช่วยในเรื่องของ record urine output ด้วยไง ง่ายขึ้นด้วยเนาะ แล้วก็ decompress ด้วย อันสุดท้ายก็เลย consult ศัลย์ ส่วนฝั่ง continue ก็ เอ็น พี โอ record vital sign record urine output อันสุดท้ายคือใน เอ็ม อี คิว มันให้เป็น omeprazole ไอ วี ซึ่งกูคิดว่ามันเป็น feel แบบ ในเมื่อมัน เอ็น พี โอ ก็ให้ omeprazole ด้วย เพราะว่ากรดในกระเพาะมันหลั่งหรือเปล่า อันนี้ <laughs> กูพยายามหาเหตุผลมา support อ่ะ อืม แต่ว่าถ้าเกิด Chat จี พี ที มันก็จะบอกว่า omeprazole ไอ วี เนี่ย มันก็จะช่วยในด้านของสำหรับ small bowel ob อ่ะ ก็คือ prevent gastric acid aspiration เพราะว่าเขาบอกว่าใน small bowel ที่มัน blockage ก็คือจะทำให้กระเพาะมัน distend แล้วก็เพิ่มโอกาสในการที่เกิด gastric acid reflux อืมสองก็คือ reducing gastric irritation เนาะ เพราะว่าใน small bowel มันมี delay gastric emptying ก็ทำให้มี prolonged retention ของ gastric content นะจ๊ะ อืม ประมาณนี้